สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นอายุ 86 ปีหลวงปู่หลิวนะครับ หรือรุ่นสร้างโบสถ์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อรุ่นรวยไม่หยุดนะครับ จัดสร้างในวันที่ 18 เมษายน ปี 2535 นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หลิวปานาโกนะครับสำหรับองค์ในคลิปนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะ เนื้อนวะโลหะ เนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะโลหะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 2,000 เหรียญนะครับเรามารับชมวิธีการดูเบื้องต้นกันก่อนนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับ รับชมตรงบริเวณตาทั้งสองข้างของหลวงปู่ที่ชี้ให้นะครับ แล้วก็บริเวณซอกคอจะมีเนื้อเกินนะครับ ที่ซึ่งเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆที่ส่องให้ก็รับชมความคมชัด ความตึงความคมชัดของเหรียญนะครับ ยันฟอนต์ต่างๆนะครับ หลักๆนะครับ อย่างที่ผมแนะนำทุกๆคลิปนะครับ พยายามดูลักษณะรูปแบบรวมๆเข้าไปก่อนที่จะส่ององค์พระนะครับจุดที่2นะครับ รับชมตรงบริเวณซอกแขนด้านขวาของหลวงปู่หรือบริเวณด้านซ้ายมือเราก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับสำหรับจุดที่3นะครับ รับชมตรงบริเวณขัดสมาธิด้านซ้ายของหลวงปู่หรือบริเวณด้านขวามือเรานะครับ ตรงหน้าตักหลวงปู่ตรงจุดนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินในเนื้อนวะโลหะ จุดที่4เลยนะ เป็นรับชมตรงโค้ดครับ โค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับ เป็นโค้ดตอกหรือเป็นโค้ดเต่านะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราจำโค้ดได้เราสามารถดูได้ตั้งแต่เนื้อทองแดง นวะเงิน เนื้อนาคยันเนื้อทองคำเลยนะครับ ถ้าไปเป็นจุดที่5นะครับ ตรงบริเวณซอกที่ชี้ให้เนี่ยคือในเนื้อนวะจะไม่มีเม็ดไข่ปลา แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะมีเม็ดไข่ปลา2จุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ใช้ปั๊มเนื้อนวะ แล้วมาปั๊มเนื้อทองแดงด้วยบางส่วนนะครับ เอาง่ายๆถ้ามีตำหนิเดียวกับเนื้อนวะนะครับ ในเนื้อทองแดงจะเป็นบล็อกที่นิยม ก็คือเนื้อทองแดงบล็อคนวะ จุดที่ 6 ตัวตัดนะครับ ตัวตัดหรือขอบตัดด้านข้างนะครับ เป็นตัวตัดหลังยุคปี 2530 นะครับ ตัวตัดตรงบริเวณที่ 15 นาฬิกานะครับ ตัวระหว่างเลขไทยเลข 3 กับเลข 5 จะมีร่องตัดตรงกลางลึกๆชัดๆ1ร่องนะครับ ตัวตัดเนี่ยมีร่องกลางในเนื้อทองแดงด้วย ก็คือเป็นตัวตัดของเนื้อนวะ มาตัดเนื้อทองแดงด้วยบางส่วนนะครับสำหรับจุดนี้ไม่รู้จุดที่เท่าไหร่นะครับ เป็นจุดสุดท้ายนะครับ บริเวณพื้นเหรียญตรงที่ชี้ให้นะครับ จะมีเส้นขนแมวคมๆอยู่2เส้นนะครับ ต้องส่ององค์จริงถึงจะเห็นนะครับ แล้วก็ต้องส่องเอียงองศาให้ได้มุม แล้วก็ต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ถ้าส่องผ่านจากสายตาเราจะเห็นชัดกว่านี้นะครับปล่อยบูชาไปแล้วลืมถ่ายตรงจุดนี้นะครับ ถ้าถ่ายจะเห็นชัดมากกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอเห็นอยู่นะครับ รายละเอียดต่างๆที่เหลือนะครับ ผมก็จะส่องให้รับชมรายละเอียดความคมความตึงชัดFC ก็รับชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แล้วผมก็จะพูดอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมดูแรกๆก็ดูไม่เป็นหรอกนะครับ ก็โดนดูตาโดนพักกงพักเก๊โดนมาเยอะนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมโดนอ่ะขายยังไม่ค่อยแพงมากนะ เราศึกษามาเข้าปีนี้ก็ปีที่ 9 แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่มี วัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับแล้วต้องการจะปล่อยบูชานะสามารถติดต่อผมได้ทางลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับส่งมาดูแล้วกันนะครับผมแนะนำนะครับยังไม่ต้องโทรมาหรอกนะครับส่งรูปมาทางไลน์ก่อนเราดูรูปก่อนเบื้องต้นว่าแท้ไหมนะครับถ้าแท้แล้วก็ราคาสภาพเหมาะสมกับราคาไหมถ้าเหมาะสมแล้วผมมีช่องว่างหมายถึงผมพอมีกำไรไปต่อได้ผมก็เอานะครับแต่ว่าถ้าสูงเกินไปก็ขอผ่านนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ